อ้าวตอนนี้นะคะต่อมาเลยเราจะมาเริ่มเราจะทำอะไรเราจะทำไข่หลุมกันแต่ว่าเราจะเริ่มจากการก่อไฟก่อนอ่ะน้องไอซ์เอาน้ำมันใส่เลยค่ะใส่ทิชชู่เลย
ไม่ใช่อะไรเลย
ใส่ทิชชู่ใส่เบาๆนะ ใส่เบาๆ
โอ้
พอแล้วพอแล้ว <laughs> โอเค แล้วก็ปิดฝาไว้ค่ะพี่ออมพี่ออมเอามาใส่อันนี้เลยเดี๋ยวพี่ออมหยิบมาเลยหยิบมาใส่เตานี้
เอามา
นี่หยิบมาใส่เตานี้ค่ะเอามาก่อนในเตานี้อ่ะเทลง เทลงก่อนลูกอึ๊บ อ่ะ พี่ออมจุดไฟ อ่ะติดยัง อ้าวเอาไม้ใส่เลยลูกไม้ใส่เยอะๆเลยครับช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันก่อไฟ เราจะทำอะไรนะเราจะทำไข่หลุม
ใช่ เราก็ต้อง
ใช่ใช่
ร้อนหนัก
<laughs> อ่ะใส่เยอะๆเลย
ร้อนพอมือนี่แหละ เอา
ใส่เยอะๆเลย
ยังก็ดับ
ยังไม่ดับครับอ่ะใส่เอา
มันเริ่มใจ
เอาไม้ใส่เยอะๆนี่ไงมันเริ่มแล้วเริ่ม
ร้อนมาก ร้อนมาก
เริ่มไฟเริ่มมาแล้วครับ
ไฟไงเสีย
เจิมแล้ว
เอา
เอาพี่ออม โอเค
พอแล้วแหละ
พอยัง
พอแล้ว
พอแล้ว
ไปใส่ถ่าน
เอาถ่านใส่ยัง
จัง
ใส่ถ่านเลยแล้วก็รอให้มันติดอ่ะช่วยกันจับถ่านใส่เลย
ไม่อยาก
แล้วเราค่อยไปล้างมือนะคะ
อย่าบอกใส่
ครับ
อ้า หนูไม่เอา ไอ้เอามาเรียนบุญละปุ
พอแล้ว
พอแล้ว
พอแล้วมันเริ่ม
กำลังจะติดแล้ว
ว้ายตกใจหมด
เลยคะ
แล้วกุ้งอันนี้ไม่ต้องเห็นหรอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราค่อยทำต่อนะคะ เริ่ม
สวัสดีค่ะตอนนี้เราจะมาต้มไข่ก่อนนะคะ
ได้ค่ะอ่ะน้องไอซ์เอาไข่ใส่อันนี้หรือยังอ่ะน้องไอซ์เอาไข่ใส่ลูก ค่อยๆจับนะคะเอาไข่ใส่ไว้เลย ค่อยๆวางอ่ะวางเบาๆเดี๋ยวแม่ช่วยวางค่ะอ่ะแล้วเราก็เอาน้ำใส่นะคะ โอเค เราเอาน้ำใส่แล้ว น้ำเยอะหรือยังพี่ออมแล้วเราก็น้ำท่วมไข่แล้วใช่ไหมแล้วก็เริ่มปิดฝา ต่อมาเราจะทำอะไรกันเราจะมาทำ
ไข่หลุม
ไข่หลุม โอเคไข่หลุมนะคะอ่ะเริ่ม
ต่อมาเราจะมาตอกไข่
ต่อมาเราจะมาตอกไข่นะคะ
ได้ค่ะอ่ะเริ่มเลยลูก เอาตีไข่ก่อนเลย ไหนดูซิ โอเค อ่ะเลย ตอกไข่เลยค่ะ น้องไอซ์เป็นคนตอกนะคะ อ่ะเลย
มันเหมือนไข่เจียวกับไข่ดาว
ใช่ เหมือนตอนหนูทำไข่เจียวใช่ไหมลูก
ใช่ ไข่เจียวเหมือนพระอาทิตย์เลย
อ่ะเนาะอันนี้ค่ะ
หนูเช็ดเอง
อ่าระหว่างที่รอ อ่าอ๋อนะน้องไอซ์ให้พี่ออมเป็นคนตีไข่ใช่ไหมอ่าน้องไอซ์ต้องเช็ดหลุมนะคะ ใช้น้ำมันเช็ดเบาๆนะ โอเค เช็ดนะคะ เช็ดเลย ค่อยๆเช็ดนะคะ ค่อยๆเช็ดนะ
ผมค่ะ
โอเค มาแม่ช่วย เราต้องเช็ดเยอะๆ นี่ นี่นะคะ เช็ดไข่หลุมเลย
พี่ออ
โอเค เสร็จหรือยัง
นู่นไฟ
อ่า เสร็จแล้วใช่ไหม อ่า เริ่มตักไข่ใส่หลุมได้เลย
นั่งตรงไหนอะ
อ่ะ นี่ไงนะตรงนี้ใส่คนละหลุมนะ โอ้ยน้องไอซ์ค่อยๆจับ
อืม
เอาไข่ใส่หลุมช่วยกัน อ่ะพี่เนอร์ตักเลย
อืม
ตักเยอะๆเลย ใส่ทุกหลุมไหม ใส่เยอะยังอ่ะ ใส่ให้เต็มหลุมนะ ดูซิว่ามันจะกินได้หรือเปล่า โอเค เต็มยังยังไม่เต็มหลุมเลยค่ะ ใส่ให้มันเต็ม
ด้วย
อ่ะช่วยกันช่วยกัน อ่ามันเริ่มจะสุกแล้วนะนะเร็วๆนะ เดี๋ยวไม่ทันนะ มันจะไหม้ก่อนนะ โอ้โห อ่ะพี่เนอร์ค่อยๆนะครับ ใส่ช่วยกันช่วยกัน อ้าวเริ่มมีควันออกแล้วเร็วๆนะ มันจะสุกก่อนนะ มันจะไหม้ก่อนหรือเปล่านะ อ่ะช่วยกันแล้วค่อยเสร็จแล้วค่อยไปล้างมือ มันสุกยัง อ้าวเต็มยัง หลุมนั้นยังไม่เต็มเลยเนี่ยหลุมนี้ยังไม่เต็มเลย ช่วยกันช่วยกัน
หลุมนี้เต็มยัง
น้องไอเต็มแล้วลูกเอาอีกหลุมเอาอีกหลุมช่วยกัน
ใกล้หมดแล้ว
อ่าใกล้หมดแล้ว โอเค โอ้วินเนอร์เก่งมากครับ
โอ้
อุ้ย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 ทำไมมันอันนี้มันตะแคงหรือเปล่าร้อนหรือเปล่าว้ายน้องไอพอแล้วมันเต็มหลุมแล้วพี่เนอร์พอแล้ว เดี๋ยวเราเราเอามาช้อนมาให้แม่ดูสิ
ไข่หลุมกลายเป็นไข่เละแล้วนะคะ
เอาช้อน เอาช้อนมาแล้วนะคะ เอามาให้ขอหนึ่งช้อนค่ะ ไหนดูซิมันเละแล้ว โอ้ย
ทำแบบนี้
เดี๋ยวรอเอาฝาอยู่ไหน เด็กๆลืมหรือเปล่าเนี่ย ลืมปิดฝากันอ่ะปิดฝาช่วยกัน
เออ
อ่ะปิดฝาช่วยกัน อ่ะปิดฝาไว้แล้วเราค่อยมาดูกันว่า มันจะสุกหรือเปล่า ไหนดูอันนี้น้ำเดือดหรือยัง น้ำเริ่มร้อนขึ้นมาเริ่มระอุขึ้นมาแล้วนะคะ น้ำต้มไข่ของเรา ต่อไปเราก็นั่งรอนะคะ ว่าไข่มันจะเป็นยังไงอ่ะนี่ไง มันเริ่มเดือดแล้วเห็นไหมไข่อ่ะ
หนูเลือกหนูอ่านหนังสือรอ
มันเริ่มปุดปุดขึ้นมาแล้ว อ๋อไงอ่านหนังสือรอ
ช้างตัวใหญ่
ว้าว
อึก้อนใหญ่หมูตัวเล็ก
ไหนดูซิ
ก็เล็ก
อันนี้เริ่มข้างบนอ่ะเริ่มแล้ว
ภาษาอังกฤษคือช้าง
ไหนพี่ออมเปิดดูสิได้หรือยังเนี่ยโอ้โหเกือบได้แล้วมันเริ่มหอมขึ้นมาแล้ว
ไก่ แม่หนูวาดรูปไข่มา
อ๋ออันนี้มันน่าจะต้องพลิกก่อน นี่เห็นไหม
สุกแล้วนะ
อันนี้มันยังไม่สุกแต่ว่านี่ไงนี่มันสุกจริงด้วย ปิดฝาไว้ก่อน
เป็นไข่ตุ๋น
เป็นเหมือนคล้ายๆไข่ตุ๋นเลยเนาะ
ใช่อันที่แม่ทำเลย
อันที่แม่ทำอร่อยไหม
อร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ อ้าว นี่ไงมันจะสูงจริงนะเนี่ย
อันนี้กิน
สุกหรือยังลูกมันไม่ได้เล่นๆนะมันสูงจริง
มันจะต้องกินจริงๆนะ
จริงจริงสิ
นี่ไงนี่ก็ยังไม่สุก
อันนี้สุกอย่างพี่ออมไหนไหม นี่ไง
หนูวาดรูปรอไข่เลย
อันนี้มันไม่มี ต้องเอาทิ้งละ
แม่หนูวาดรูปรอไข่เลย วาดรูปรอไข่เลย
น้องไอซ์เหรอ
ใช่ นี่
อืมอ่ะพี่อย่าเพิ่งพี่เนยอย่าเพิ่งเอามาใส่มันยังไม่สุกเลย
อื ม
นี่อันนี้เรา
หนูวาดรูปรอไข่เลย อันใด
เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูไข่กันนะคะ
อันใดที่หน่อย
ได้ค่ะ
ไข่ไก่
โอ้โหน้ำก็เริ่มเดือดขึ้นมาแล้วไข่อันนี้ไข่ต้ม
โอ้โห
ไหนพี่เนยเป็นไงบ้าง
น่ากินจัง ใช่ อันที่
อันสุกแล้วถ้าสุกแล้วเราตักมาใส่อันนี้อย่าเพิ่งครับ
จ้า
เดี๋ยวเราตักออกมาใส่อันนี้ก่อนนี่ไงเห็นไหมมันจะเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้อ่ะเปิดออกก่อนมาช่วยกันเปิดอันไหนสุกแล้ว
แล้วไปให้ทำไม
ครับวินเนอร์ทำอันใหม่เนาะ นะตักออกก่อน ไหนพี่เนอร์ทำอันใหม่อันนี้ก็สุกแล้วเอาออก
อ่า
อ้าวน้องไอก็ทำอันใหม่
แม่ขอกินหน่อย
อะไรนะ
ขอกินหน่อย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งลูก เดี๋ยวต้องอันหลังจากอันนี้ก่อนอันนี้ยังไม่ให้กินค่ะอันนี้มันร้อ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 น อย่าเพิ่งครับ
พี่เอาเอามาพี่เนื้อนี่ของไอ้ เนี่ย ของไอ้ เจ้าของเนื้อละ
นี่ไงลูกของวินเนอร์ อ่ะ
เอาไข่ใส่อีกวะน่ะ
เอาอีกไหมล่ะเอาอีกก็ได้นะนี่มีอีกฟอง
เอาเอาเอา เราจะทำให้มันไม่เละ
ใช่ใช่
อ่า
แต่ตอนนี้มันเละแล้ว
เดี๋ยวแม่ปิดอัน ปิดอันนี้ก่อน
พี่เนื้อ
กลัวเลยให้
อันนี้ตักอันนี้พี่เนอร์ตักอันนี้ออกมามันสุกแล้ว
ตักอะไร
มาเดี๋ยวนะทำเองอันนี้ก็ อันนี้มันก็สุกแล้วเนี่ย เดี๋ยวอันนี้ยังไม่สุกเลยพี่ไอซ์ อันนี้สุกแล้ว เอาก่อนนั้นพี่ไอซ์พี่อองกำลังตีไข่อีกนะคะ
นี้เนอะ
เอาครับอ่า อันนี้เราพอหรือยังต่อเรารีวิวจบหรือยัง
ยังไม่จบเลย
เอายังไม่จบอะไรนี่มันเสร็จแล้วนะ ปิดฝาก่อนลูกโอเคงั้นเราบ๊ายบายก่อนทุกคนบ๊ายบายเราจะได้ทำไข่หลุมกันต่อนะคะ
บ๊ายบาย
เราก็จะรอไข่สุกกันนะไข่ก็เริ่มเดือดแล้ว
เดี๋ยว เรา เราค่อยไปขับ ไข่ขี้ดินกัน
โอเค